ที่จับมือถือช่วยให้การถ่ายวิดีโอของเราดูเป็นมืออาชีพมากขึ้น พร้อมระบบ เอ ไอ Tracking ไม่ว่าเราจะเดินไปไหน กล้องจะติดตามเราไปแบบอัตโนมัติ และยังมีระบบกันสั่นทำให้ภาพนิ่งมากขึ้นด้วยครับ นี่คือ iSteady วี ทรี Ultra จากแบรนด์ Hohem ขาจับมือถือที่มีเทคโนโลยี iSteady แปดจุดศูนย์ ป้องกันการสั่นไหว ไม่ว่าคุณจะเดินจะวิ่งหรือว่าแพลนกล้องไปทางไหน ภาพก็ยังนิ่งครับ ที่เจ๋งคือเขามีระบบ เอ ไอ Tracking ช่วยล็อกตัวเราให้กล้องติดตามเราแบบอัตโนมัติ เวลาเราเคลื่อนที่ไปทางไหน กล้องก็หันตามทันทีครับ เราสามารถใช้ท่าทางมือสั่งงานหรือว่ากดรีโมทคอนโทรลก็ได้นะครับ ที่เด่นกว่ารุ่นอื่นก็คือตัวรีโมทเนี่ยเขาจะมีหน้าจอ เอาไว้ดูว่ามุมกล้องจะได้แบบไหน ไม่ว่าเราจะยืนไกลแค่ไหนนะครับ เราก็เห็นภาพของเราผ่านตัวรีโมทครับ ถ้าเกิดเราจะถ่ายในที่แสงน้อยก็ไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะเขามีไฟแม่เหล็ก Magnetic Fill Light ปรับความสว่างได้ สาม ระดับครับทำให้ภาพออกมาสวยคมชัด แม้ถ่ายตอนกลางคืน เรียกได้ว่าถ้าใครนะครับอยากได้คลิปที่ดู smooth ภาพนิ่ง และถ่ายภาพเองได้แบบไม่ต้องง้อใคร iSteady วี ทรี Ultra ตัวเดียวก็ตอบโจทย์เลยครับ ผมจะแปะพิกัดสินค้าไว้ที่ตะกร้ามุมซ้ายล่างคลิป ลองเข้าไปดูก่อนได้เลยนะครับ